อ่ะพี่บี้ครับพูดถึงวันนี้พาน้องๆมาทำร่วมทำบุญด้วย
ครับผมเอ่อจริงๆเอ่อน้องๆหรือว่าผมเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำบุญกันเป็นปกติอยู่แล้วนะแต่ว่าวันนี้ก็เอ๊ะเนื่องในโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยเราครบสิบปีพอดีนะ <laughs> ก็เลยแบบหาโอกาสอะไรทำดีกว่าก็ชวนกันมาทำบุญกันละกันก็เลยวันนี้ก็เลยเลือกทางวัดบวรนะครับแล้วก็ชวนน้องๆมาทำบุญในโอกาสพิเศษพิเศษครับ
ครับพี่โดมครับเป็นยังไงบ้างผมวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมมีโอกาสพี่บี้ด้วย
ครับ ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าการที่ได้มาเจอบรรยากาศเช้าๆแบบนี้เราไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ ปกติเวลาไปทำบุญเราไปจะทำบุญแบบว่าไปเข้าวัดก็ถวายเพลหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้คือ
อ่า อ่า
มาบิณฑบาตกันตอนเช้า แล้วก็มาเอ่อพร้อมหน้าพร้อมตากันเยอะมากๆนะครับทั้งพี่น้องในวงการแล้วก็มีแฟนคลับ
ครับ
ของของพี่บี้แล้วก็หลายๆคนมาร่วมกันทำบุญด้วยก็ถือเป็นการร่วมบุญครั้งใหญ่ครับ
ครับ ครับ
ก็เลยมีความสุขมากครับวันนี้
ครับ
ด้านนี้บ้างอ่ะน้องแคนบ้างครับ
ครับ
โอเค
ผม ครับผม รู้สึกวันนี้ได้มาร่วมบรรยากาศดีๆครับ
ครับ
ฮะบรรยากาศดีมากครับ ก็เมื่อกี้มาช่วงเช้าก็แซวพี่บี้ไปว่า โอ้สิบปีแล้ว
อ่า ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพี่บี้น่ารักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาวันนี้เนี่ยมาร่วมทำบุญกันพวกเราก็มันเหมือนนานๆทีได้รวมตัวกันมาตอนเช้าอย่างที่โดมบอกนะครับส่วนมากเนี่ยจะไปตอนสายถวายเพลบ้างแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยนอกจากได้ทำบุญใส่บาตรเนี่ยบรรยากาศอย่างหนึ่งคือตอนเช้าๆอากาศดีๆเนี่ยยังอากาศดีๆครับคุณเต้ครับผม
นอน ครับผม
มันก็เลยเป็นบรรยากาศที่เราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยวันนี้ก็เลย happy ฮะ
ครับ
ครับน้องเอก
ก็ นะฮะวันนี้รู้สึกดีมากนะครับ ที่ได้มาทำบุญกับพี่ๆน้องๆเดอะสตาร์ด้วยกัน แล้วก็ ก็ถือเป็นการร่วมบุญครั้งใหญ่นะฮะก็มีแฟนคลับช่วยจัด ของมาถวายพระ แล้วก็ วันนี้เป็นเช้าที่ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้มาทำบุญตอนเช้าก็รู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เตรียมของมาใส่บาตรกันเอง ก็รู้สึกว่าแบบนานๆที่เราจะได้มาใส่บาตรเช้าแบบนี้ค่ะ ก็ยังไงก็เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืม
พี่โดมสุดท้ายครับพี่โดมพูดถึงพี่ชายคนนี้หน่อยครับสิบปีมา พี่ก็เป็นตัวอย่าง
น่ารักครับพี่คนนี้เป็นเป็นพี่ที่เราติดตามตั้งแต่สมัยผมยังไม่ได้เข้าวงการ ติดตามเขาดูดูเขาแล้วก็เชียร์เขาให้กำลังใจเขามาตลอด แล้วพอวันหนึ่งได้มีโอกาสมาทำงานกับเขาแล้ว
ครับ
เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงรักเขาแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงอยู่ในวงการนี้มาได้เป็นเป็นสิบปี
อื
แล้วก็
ม
คงจะอยู่ไปอีกเป็นอีกสิบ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 ปีไปเรื่อยๆให้เราได้ชื่นชมผลงานไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ย แก่เลยเหรอ ไม่เป็นไรพี่อยู่ด้วย
ก็ขอบคุณครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่ดีครับผมขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณมากครับ